สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งเรามาติดตามลักษณะอากาศด้วยทั่วไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งเรามาดูในช่วงต้นสัปดาห์กันก่อนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม กันยายน จากลมล่าง ลมตะวันตกก็ยังคงปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่องด้วยกำลังปานกลาง และพื้นที่อ่าวเบงกอลมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ ซึ่งหย่อมลูกนี้นะครับก็อาจจะดูดความชื้น ดูดมรสุมไปเลี้ยงตัวของมัน ดังนั้นภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางลงไปเนี่ยโอกาสที่จะมีฝนตกค่อนข้างต่ำ ประกอบกับมีลิ่มความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ด้วยในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม กันยายน สำหรับไทยตอนบนสังเกตว่ามรสุมมีการตวัดขึ้นไป เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ ซึ่งการตวัดของเขาก็เกิดมาจากตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวมัตตบัน เป็นตัวตวัดมรสุมขึ้นไป ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือ พื้นที่ภาคกลาง และอีสานก็มีโอกาสนะครับมีฝนตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมนะครับจะพาทุกคนมาดูในส่วนของลมบนกันต่อในช่วงต้นสัปดาห์แรก ลมฝ่ายตะวันตกและลมฝ่ายตะวันออกที่ปกคลุมภาคใต้อ่อนมากๆครับ ดูในวงกลมมีตัวแอนตี้ไซโคลนิกในพื้นที่อ่าวไทยอีกด้วย ซึ่งแอนตี้ไซโคลนิกดังกล่าวก็จะเป็นตัวการสำคัญที่กดให้อากาศไทยเราจมตัวรวมถึงภาคใต้ ซึ่งรอบๆของเขาก็จะอยู่ในพื้นที่อีสานล่างอีสานกลางรวมถึงพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก และพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ โอกาสที่ไทยเราจะมีฝนตกแบบกระจายตัวหนักๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะตกในพื้นที่ภาคเหนือ อีสานบนอีสานกลางบางส่วน และพื้นที่ภาคกลางตอนบนและตอนกลาง ซึ่งเรามาดูในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์นะครับ จากลมล่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมไทยด้วยกำลังแรงตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ เพราะอะไร เพราะว่ามีพายุในพื้นที่ชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ ชื่อพายุไต้ฝุ่นมากาสะ ซึ่งเขาจะสามารถเหนี่ยวนำมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้ไปเลี้ยงตัวของเขา โอกาสการเกิดฝนก็จะกลับมาในช่วงกลางสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์ สำหรับเส้นทางของพายุนะครับก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ประเทศเวียดนามในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะครับ หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ลาวในสถานะหย่อมความกดอากาศต่ำและเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดน่านต่อไปในวันที่ ยี่สิบหก เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนั้นช่วงปลายสัปดาห์ครับ ร่องมรสุมจะพาดผ่านในพื้นที่ ภาคเหนือ อีสาน และพื้นที่ภาคกลาง ดูนะครับจากวงกลมสีชมพู นี่ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ เมื่อเราตีเป็นร่องมรสุมก็จะเห็นได้ว่าร่องพาดผ่านในพื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือและอีสาน ดังนั้นในช่วงปลายสัปดาห์นะครับฝนค่อนข้างตกหนักอย่างต่อเนื่อง และข่าวดีสำหรับหลายๆคนนะครับ ตัวของพายุก็อาจจะดึงให้เส้นพันสิบสี่เส้นพันสิบสองเป็นเส้นอากาศหนาวครับ เข้ามาปั่นป่วนสภาพอากาศไทยเราในช่วงปลายสัปดาห์นี้ก็จะเกิดการยกตัวของฝนทันที ดูนะครับจากลูกศรสีดำนี่ก็คือมวลอากาศเย็นที่ลงมาจากลูกศรสีเหลืองความร้อนชื้นที่มีอยู่ในบ้านเรา และดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนี่ก็คือแนวที่มีการปะทะดังนั้นไทยตอนบนในช่วงปลายสัปดาห์ฝนค่อนข้างตกหนักนะครับซึ่งมาดูในส่วนของลมบนกันต่อนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนโดยในช่วงกลางสัปดาห์นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนลมบนที่ปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นลมตะวันตกปกคลุมและมีโอกาสเกิดการพัดสอบด้วยในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางสำหรับไทยตอนบนในช่วงกลางสัปดาห์นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือกับลมตะวันตกพัดสอบในพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่อีสานตอนล่างส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า ตัวของพายุเนี่ยก็ขึ้นฝั่งที่เวียดนาม ลาวและเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดน่านในวันที่ ยี่สิบหก ดังนั้นเนี่ยฝนก็จะกระจายตัวดีมากในพื้นที่ภาคเหนืออีสานบนรวมถึงพื้นที่ภาคกลางแต่อย่าลืมในช่วงวันดังกล่าว มันมีมวลอากาศเย็นเข้ามาก่อกวนการเกิดฝน ดังนั้นฝนก่อตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะโดนตัวของมวลอากาศเย็นเข้ามาทำลายเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสุดสัปดาห์แต่ร่องมรสุมเขาจะอยู่ในไทยเราในช่วงกลางสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์ และหลังจากปลายสัปดาห์ในช่วงสิ้นเดือนกันยายนร่องมรสุมก็จะขยับเข้าไปพาดผ่านในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางและตอนบนครับ โดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับช่วงเช้าก็จะมีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ครับแต่รวมๆแล้วยังไม่หนักมากก็จะตกในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด การเกิดฝนส่วนใหญ่ก็ยังไม่มากนะครับเพราะว่ามีตัวแอนตี้ไซโคลนิกเข้ามาก่อกวนการเกิดฝนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งส่วนอีสานพื้นที่ภาคกลางกับภาคเหนือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มีฝนตกในช่วงบ่ายประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตกหนักก็จะอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนอีสานกลางก็มีฝนตกในจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญ ซึ่งมีตัวแอนตี้ไซโคลนิกปกคลุมอยู่ดังนั้นฝน มีโอกาสก่อตัวก็จริงแต่มันก็จะกระจายตัวไม่มากนักในช่วงต้นสัปดาห์ครับ ส่วนภาคกลางก็มีฝนตกประมาณ สามสิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเน้นตกในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพ และปริมณฑล ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตอนเช้าฝนยังไม่มีทั่วไทย ส่วนในช่วงบ่ายในพื้นที่ภาคกลาง พื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงพื้นที่อีสานบางส่วนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภาคเหนือกับภาคกลางต้องระวังเป็นพิเศษครับ และในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ตัวแอนตี้ไซโคลนิกออกไปจากพื้นที่อ่าวไทย ฝนก็จะกระจายตัวมากขึ้นนะครับในพื้นที่ของอีสาน ในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีฝนตกในจังหวัดอุบลราชธานี สุรินทร์ ศรีสะเกษ นครราชสีมา ส่วนภาคตะวันออกฝนตกทุกจังหวัดนะครับ ส่วนในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม ฝนกระจายตัวดีมากในพื้นที่ไทยตอนบน หลายพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานภาคกลาง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ก็ยังไม่มีฝนนะครับ ถึงแม้ตัวแอนตี้ไซโคลนิกออกจากพื้นที่อ่าวไทยในวันที่ ยี่สิบสาม แต่มีหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอล ดึงดูดความชื้นออกจากพื้นที่ภาคใต้ พร้อมกับมีลิ่มความกดอากาศสูงเข้ามาดูดความชื้นออกจากภาคใต้ ดังนั้น ยี่สิบสาม กันยาภาคใต้ยังไม่มีฝนนะครับ ส่วนในช่วงกลางสัปดาห์วันที่ ยี่สิบสี่ ตอนเช้า พื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ ก็เริ่มมีฝนตกหนัก ส่วนในช่วงบ่ายนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะมีฝนตกกระจายตัวนะครับ ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่อีสาน ภาคเหนือภาคกลาง ส่วนภาคใต้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ฝนตกมากขึ้นนะครับ ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะครับ ในช่วงปลายสัปดาห์ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ฝนส่วนใหญ่ก็จะตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกทุกจังหวัดนะครับ ร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพื้นที่ภาคเหนือ พื้นที่ภาคกลาง และอีสาน ฝนจะตกดีมากครับ เพราะว่ามีตัวพายุที่สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือ ประกอบกับมีการพัดสอบของลมและแนวปะทะอากาศในพื้นที่ไทยตอนบน ดังนั้นฝนตกร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่โดยเฉลี่ยในช่วงปลายสัปดาห์ครับ ซึ่งมาดูสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนจนถึง ยี่สิบสอง กันยายน จากลมล่างนะครับก็จะพบว่ามรสุมก็ยังปกคลุมไทยด้วยกำลังปานกลาง แต่ภาคใต้มรสุมปกคลุมด้วยกำลังอ่อน เพราะว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวมัตตบัน ดึงดูดฝนไปหมด ดึงดูดความชื้นไปหมด ส่วนไทยตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสอง นั้น การเกิดฝนโดยรวมแล้วก็อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางครับ เพราะว่าเมื่อฝนมันก่อตัวมากขึ้นเท่าไหร่ ตัวแอนตี้ไซโคลนิกก็จะทำลายโครงสร้างการเกิดฝนทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวแอนตี้ไซโคลนิกตอนนี้อยู่ในพื้นที่อ่าวไทย มันจะแรงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่วันที่ ยี่สิบสอง เราสังเกตดีๆว่าเขาเริ่มอ่อนกำลังลง ดูนะครับในวงกลมสีชมพู บริเวณนี้ก็คือบริเวณที่มีแอนตี้ไซโคลนิกนะครับ ดังนั้นฝนก็จะตกแต่ไม่ตกแบบปูพรมทั้งจังหวัดนะครับโดยภาคเหนือนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็จะมีฝนตกประมาณ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะตกในจังหวัดน่านเชียงใหม่อุตรดิตถ์พิษณุโลกรวมถึงจังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงรายและจังหวัดลำปางนะครับส่วนพื้นที่อีสาน ก็จะมีฝนตกนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นครราชสีมาร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญรวมถึงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬ ส่วนพื้นที่ภาคกลางก็เหมือนกันในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้มีฝนตกประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตกปานกลางเป็นส่วนใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์กาญจนบุรีราชบุรี ลพบุรีพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลครับ ส่วนภาคตะวันออก ก็มีฝนตกนะครับประมาณร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดนครนายกสระแก้วฉะเชิงเทรา รวมถึงพื้นที่จังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดครับ สำหรับภาคใต้ฝนตกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สวัสดีครับ